สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BC-BAT Online Class วันนี้ อาจารย์ ชลดาโชติเสนหรือชื่อเล่นว่าอาจารย์ตุ้มป้าตุ้มนะคะ จะมาทำราดหน้าหมูนุ่ม ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ ในลำดับแรกที่จะมาทำในในขั้นตอนนี้ก็คือการหมักหมูก่อน เพราะการหมักหมูเนี่ย เป็นส่วนที่สำคัญในการที่จะทำให้ราดหน้าเรามีความอร่อยด้วยนั้นเวลาที่เราทำราดหน้าเนี่ยถ้าหมูเราแข็งนะไม่มีการหมักเนี่ยจะทำให้หมูเราทานไม่อร่อย เพราะนั้นก็จะต้องมีเครื่องที่สำหรับหมักหมูให้หมูมีความอร่อยขึ้นนะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของส่วนผสมนะคะ ส่วนผสมที่จำเป็นสำคัญก็คือ เนื้อหมูค่ะนะเนื้อหมูที่ใช้เนี่ย แล้วแต่ท่านผู้ชมว่าชอบหมูส่วนไหนจะเป็นส่วนสะโพกสันนอกสันในนะคะก็ได้หรือนี่ในส่วนลำดับต่อไปนะก็จะมีตามนี้เลยนะคะมีแป้งมันนะซอสหอยนะคะ ซีอิ๊วขาวหรืออาจจะเป็นซอสปรุงรสก็ได้นะคะก็จะมีน้ำมันพืชไข่นะคะน้ำตาลปี๊บแล้วก็พริกไทยซึ่งจะขาดไม่ได้นะคะนี่วิธีเรามาดูวิธีการหมักหมู นะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการหมักหมูนะคะ เพราะฉะนั้นการหมักหมูเนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญในการที่จะทำให้ราดหน้าเราอร่อย นอกจากรสชาติของน้ำซุปน้ำราดแล้วเนี่ย การหมักหมูเนี่ยสำคัญนะคะ เราก็จะใส่ส่วนผสมที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดนะลงไปในหมูที่เราเตรียมไว้นะคะ เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นตัวช่วย ให้เอนไซม์ในหมูเนี่ยนะคะทำปฏิกิริยากัน เพราะนั้นเนื้อหมูที่โดนเครื่องปรุงทั้งหลายเนี่ยจะนุ่มนะคะ แล้วก็ขยำให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน นะขยำคือเป็น วิธีการขยำที่เหมือนกับเรานวดหมูให้หนูมีความนุ่มด้วยนะคะ นะไม่ใช่คลุกเคล้าเฉยๆนะคะต้องมีการนวด ให้ส่วนผสมหมูเนี่ย เขา ได้ถูกนวดเล็กน้อยนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะทำการหมักโดยการที่ หาแรปมาปิดให้สนิทค่ะแล้วก็นำเข้าตู้เย็นอย่างน้อยสามชั่วโมงนะคะ ลำดับต่อไปนะคะเราก็จะมาดูในเรื่องของการผัดเส้นนะคะเส้นใหญ่เนี่ยนะเราก็มายีให้เส้นเขาแยกตัวออกจากกันเพราะตอนที่เราซื้อมาเนี่ยเส้นเขาจะเกาะกันส่วนต่อไปก็คือน้ำมันพืชนะคะอาจจะใส่นิดหน่อยส่วนสีสันนะก็จะ ได้แก่ซีอิ๊วดำซึ่งเราเตรียมไว้ซีอิ๊วดำเนี่ยนะคะจะก็จะมีสองซีอิ๊วดำนะจะมีซีอิ๊วดำแบบธรรมดากับซีอิ๊วดำหวานเราจะใช้แบบซีอิ๊วดำหวานนะคะในการผัดเส้น นะลำดับแรกที่เราจะทำก็คือใส่น้ำมันไปเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะพอประมาณเพื่อให้เส้นเขาไม่เกาะกันนะ เสร็จแล้วเรา วิธีการที่เราจะทำให้เส้นมีสีสันของ ซีอิ๊วดำเนี่ยเราก็คลุกเขาก่อนก็ได้บางคนเขาก็จะไปใส่ตอนที่ผัดนะแต่นี้ไปใส่ตอนที่ผัดเนี่ยบางทีเราไฟแรงเกินไปเนี่ยอาจจะไม่ทั่วถึงถ้าเราคลุกไว้ก่อนเนี่ยนะก็จะทำให้ส่วนผสมของเส้นกับซีอิ๊วดำเนี่ยรวมตัวกันได้ดีนะคะ ก็มากน้อยขึ้นอยู่กับความชอบ สีสันนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาดูว่าน้ำมันร้อนนะเราก็ใส่เส้นไป นะให้ดังชีชีชาชาแบบนี้นะคะเพราะว่าการที่ มีเสียงดังแบบนี้แสดงว่า เวลาที่เราผัดเนี่ยเส้นเราจะหอมไฟเพราะนั้นเราไปทานร้านหน้าบางร้านเนี่ยนะคะเราจะได้กลิ่นของ เอ่อเหมือนเขาเรียกว่าหอมไฟก็คือการที่ผัดโดยใช้ไฟแรงๆนะคะ ผัดให้เส้นหอมคือให้เส้นโดนไฟบางคนเนี่ยเอาลงไปจี่ในน้ำมันนะเส้นยังไม่ทันสุกเลยเอาขึ้นแล้วเนี่ยเวลาที่มาใส่ส่วนผสมของราดหน้าน้ำราดเนี่ยจะทำให้ไม่มีกลิ่นหอมนะเพราะฉะนั้นเราต้องผัดตรงเนี้ยให้เส้นเหมือนเส้นสุกนะคะ ประมาณนี้นะคะเราจะเห็นว่าเส้นเส้น เขาจะมีแบบ รอยกรอบๆเกรียมๆนิดหน่อยนะคะ นะประมาณนะ ทีนี้ถ้าเวลาผัด ขายหรือเลี้ยงคนจำนวนมากเนี่ยเขาก็จะใช้กระทะใหญ่กว่านี้นะคะ นะอันนี้ก็คือเป็นเส้นที่เราผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะถ้าผัดนานไปกว่านี้เส้นมันจะเกาะกันเหนียวมากเกินไปนะคะประมาณอย่างนี้นะคะ นะมีฟันขึ้นแล้วก็จะจะเห็นว่าเส้นของ ที่เราผัดเนี่ยจะมีความเหมือน เหมือนแบบ โดนไฟเยอะหน่อยกรอบๆอะไรแบบนี้นะคะ นะเราก็ใส่ในภาชนะ นะคะ นะคะในส่วนในส่วนของ เส้นที่เราผัดเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาจัดจานนะคะใส่ในจานแล้วก็ทำน้ำราดแล้วก็เอาน้ำราดเนี่ยมาราดเส้นที่เราผัดเตรียมไว้นะคะ ในส่วนของน้ำแป้งนี่ก็คือเราก็จะใช้ แป้งที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ให้สีสันโดยซีอิ๊วดำแล้วก็จะมีความหวานของน้ำตาลปี๊บนะส่วนน้ำแป้งน้ำที่เราจะมาผสมน้ำแป้งเนี่ย อาจจะใช้แบ่งน้ำซุปมาส่วนหนึ่งนะมาผสมแป้งหรือจะใช้น้ำสะอาดธรรมดาก็ได้นะคะ เราก็นำแป้งที่เราผสมเนี่ยค่ะ นะใส่ลงไป นะคะ นะละลายให้เข้าๆกัน นะคะ ส่วนผสม อื่นๆตามลงไปเลยนะคะ นะ นะละลายน้ำแป้งกับน้ำตาลปี๊บนะคะให้เข้ากัน นะให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ผสมเขาให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยเวลาที่เราไปใส่ในน้ำราด น้ำซุปที่เราจะไปทำน้ำราดเนี่ยจะทำให้ อาจจะไปเป็นก้อนแล้วไม่ละลายเข้ากันได้ง่ายนะคะเราต้องละลายตรงนี้ให้เข้ากันก่อนนะคะ นะเราก็จะใส่ ซีอิ๊วดำไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้เกิดสีสัน อย่าใส่เยอะนะน้ำราดหน้าเนี่ยบางคนก็ชอบสีขาวบางคนก็ชอบสีเข้มนิดนึงแต่อย่าเข้มมากเดี๋ยวจะดูไม่น่าทาน นะก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นน้ำราดที่เราเตรียมไว้แล้ว นะอันนี้ก็คือส่วนน้ำแป้งที่เราเตรียมไว้ หลังจากที่เราทำส่วนผสมน้ำราดแล้วเราก็จะเทน้ำน้ำแป้งที่เราเตรียมไว้เนี่ยใส่ลงไปทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาดูการทำน้ำราด ลำดับต่อไปนะคะ เรามาดูในส่วนของน้ำราดนะเครื่องปรุงของน้ำราดหน้า ซึ่งมีความสำคัญในการที่จะทำให้ราดหน้าเราเป็นราดหน้านะคะ ก็คือส่วนผสม น้ำราด ที่จะทำต่อไปนะ ก็จะมีน้ำมันพืชนะคะ มีกระเทียม มีเต้าเจี้ยว แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยนะคะ พริกไทย แล้วก็ไข่นะคะ ในส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีตรงนี้สำหรับทำน้ำราดนะคะ มีอีกตัวหนึ่งคือขาดไม่ได้คือน้ำซุปค่ะ น้ำซุปที่เราเตรียมเอาไว้ ส่วนประกอบต่อไปที่จะต้องอยู่ในน้ำราดก็คือหมูนุ่มที่เราหมักไว้ เรานำออกมาจากตู้เย็นแล้ว สามชั่วโมงที่เราหมักไว้ พักไว้นะคะ ก็จะมีผักคะน้า แล้วก็ส่วนผสมของ น้ำแป้งที่เราเตรียมไว้นะ ตรงนี้ต้องมาอยู่ด้วยกันแล้วค่ะ เพราะจะต้องทำไปตามขั้นตอนตามสเต็ปไปเลย เพราะนั้นเอาออกมาให้อยู่พร้อมกันเลยนะคะ ลำดับแรกที่เราทำคือเราจะใส่น้ำมัน ลงไปในกระทะ ไม่ต้องเยอะมาก เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้แบบน้ำมันลอยเป็นฝาไม่น่าทานนะคะ ส่วนผสมต่อไปที่เราเตรียมไว้ก็คือกระเทียมนะ เราก็ใส่กระเทียมลงไปเจียว ต้องให้มีเสียงดังนะ นะชีชีชาชาหน่อยค่ะ จะได้ รู้สึกว่า ไฟเราได้ที่แล้วมีความหอมของกระเทียมนะคะ เราก็เจียวกระเทียมตรงนี้ ให้เหลืองเล็กน้อยนะ ไม่ต้องเหลืองมากนะคะ ให้เขาหอม นะ นะ ให้ให้กระเทียมเนี่ย เขาออกเหลืองนวลๆนิดนึงนะคะ อย่าให้ไหม้ มันจะไม่น่าทาน ส่วนผสมต่อไปนะ เต้าเจี้ยวที่เราเตรียมไว้ใส่ไปเลย นะคะ ผัดให้หอม นะคะ ผัดตรงนี้ให้หอมเสร็จแล้วนะ เราก็จะมาตรงน้ำซุปใส่ไปได้เลยค่ะ นะ นะพอใส่ใส่ส่วนผสมน้ำซุปลงไปเพื่อไม่ให้เต้าเจี้ยวกับกระเทียมไหม้นะ หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่เครื่องปรุงอื่นๆตามลงไปค่ะ ขอยืมช้อนนะ ก็จะมีน้ำมันหอยนะคะ ซีอิ๊วขาว นะ ไข่ นะ เราตีให้เข้ากัน ตอนนี้ถ้าใครไม่ชอบไข่เยอะๆก็ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าไข่เนี่ยเราใส่ไปใน ตอนที่เราหมักหมูแล้วส่วนหนึ่งนะคะ ถ้าใครไม่ชอบความ ข้นของน้ำมากๆด้วยไข่เนี่ย เราก็อาจจะไม่ใส่ก็ได้ แต่ใส่ลงไปเนี่ยเพื่อให้เกิดความ รสชาติดีขึ้นกลมกล่อม แล้วก็มีเนื้อของไข่ลอยให้เราเห็น บางคนชอบก็ใส่ลงไปเลยนะคะนะตีให้ส่วนผสมเข้ากัน นะคะ พริกไทย พริกไทยเราใส่ ตอนนี้เล็กน้อยเดี๋ยวเราไปใส่ตอนที่เราทานใส่จานอีกทีหนึ่งนะคะ นะให้น้ำเดือด นะเราจะเห็นว่าต้องเดือดนะคะไม่งั้นจะขาวไข่นะหลังจากน้ำเดือดแล้วเนี่ย นะ เราก็จะใส่หมู ใส่หมดเลย นะคะเพราะว่า คนที่บ้านเราชอบทานหมูค่ะ นะคะ นี้เราก็ต้องรอให้น้ำ เดือด ให้หมูสุกหน่อย เดี๋ยวแป๊บ นะเราจะเห็นว่าน้ำเดือด เดี๋ยวเราจะใส่ผักนะคะ เราก็ใส่ผักลงไปตามชอบ หมดเลย แล้วก็เดือดเพราะว่าถ้าไม่เดือดอีกรอบนึงเนี่ยน้ำแป้งเราก็เหมือนแป้งที่ไม่สุกเหมือนกันนะเพราะนั้นก็ต้องรอให้น้ำเดือด นะคะ นะประมาณนี้นะคะความข้นประมาณนี้นะคะเห็นไหมคะ นะทีนี้ บางคนชอบข้นน้อยกว่านี้ก็ใส่แป้งน้อยหน่อยชอบข้นมากกว่านี้ก็ใส่แป้งอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการตักเสิร์ฟให้ดูน่าทาน เราตักเนื้อก่อนนะคะ ดูปริมาณหมูปริมาณผัก เหมาะสมกับเส้นไหม นะ บางคนชอบผักเยอะ ก็ตักผักใส่ไปนะเสร็จแล้วนะเราก็มาตักน้ำใส่ คำว่าก๋วยเตี๋ยวราดหน้าเนี่ยนะน้ำต้องไม่น้อยนะน้ำต้องต้องเยอะหน่อยคุมหมูคุมเส้นเรา นะประมาณอย่างนี้นะคะ อ่าก็เสร็จสมบูรณ์แล้วสำหรับราดหน้าหมูนุ่มนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง กุ้งกริ้งกุ้งกริ้งนะคะมาที่ BC-BAT Online Class เพื่อที่ ท่านจะได้รับชมคลิปต่อๆไปซึ่งเราจะมีคลิปดีๆออกมาให้ท่านได้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะคะและเป็นคลิปที่มีประโยชน์ จาก BC-BAT Online Class นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ